กันแคร้งนะครับสำหรับ Toyota Revo แล้วก็ Fortuner นะครับ รุ่นปัจจุบัน เป็น 2 ส่วนนะครับ แยกเป็น 2 ส่วน ส่วนหน้านี้กัน นะครับหม้อน้ำนะครับท่ออินเตอร์ แล้วก็ใต้เครื่อง ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นกันเกียร์หลัก แล้วก็เกียร์ slow นะครับผลิตจากเหล็ก 2.8 มิลลิเมตรขึ้นรูปตัดด้วยเลเซอร์ครับแล้วก็ขึ้นรูปพับขอบนะครับ เชื่อมงานอบสี powder coat อย่างดีนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ เอาไว้ปกป้องทั้งใต้เครื่องยนต์แล้วก็ใต้เกียร์ เรื่องใต้เกียร์เนี่ยนะครับสำคัญมากนะครับ เพราะว่าอ่างเกียร์ออโต้จะอยู่ด้านล่างนะครับ และก็ยาวไปโอบ ลูกเกียร์ slow เป็นงานที่ละเอียดอ่อนนะครับ สรรสร้างมาเพื่อป้องกันนะครับใต้ท้องของ Toyota Revo นะครับ Rocco หรือ Revo นะครับ จะเป็นรุ่นหัวเดียวรุ่น 4 ประตูนะครับ แล้วก็ Fortuner ใช้พิมพ์เดียวกันครับ ใส่แล้วก็จะสวยงามนะครับ ป้องกันยาวเหยียดแบบนี้ครับ สนใจก็ติดต่อมาตามไลน์ ID ด้านล่างนะครับ จัดส่งทั่วประเทศ